ทุกคนมาดูผมเรา ผมเราแห้งเสียจากการทำสี ผมพันกัน ขาดหลุดร่วง แตกปลายหนักมาก ช่างแนะนำให้ใช้เคราตินนะคะ เคราตินตัวนี้เลยค่ะ เป็นเคราตินพรีเมียมสูตรนมแพะนะคะ เนื้อเขาดีมากๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแค่หมักทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็นวดนวดให้ทั่วเส้นผมของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ล้างออก พอล้างออกเราก็จะได้ผมที่เงางามแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เป่านะคะ เป่าให้แห้งเฉยๆค่ะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับเขา พอเป่าผมแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้ผมแบบนี้เลยค่ะ ผมมีน้ำหนักเงางามนะคะ นี่ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ ไปลองกันเลยค่ะ